สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน day สิบห้า นะคะ วันที่ สิบห้า แล้วนะคะ กับภารกิจเก็บศัพท์ท้องถิ่นกทมตำรวจของเรานะคะ น้องเพื่อเป็นการเตรียมสอบนะคะ รวมไปถึงใครที่อยากจะรู้โครงสร้างการใช้คำศัพท์ไปแต่งในชีวิตประจำวัน ก็สามารถเก็บศัพท์ด้วยกันได้นะคะ เราไปดู Quick Quiz กันเลยของวันนี้นะคะ Quick Quiz ของเราวันนี้ Day สิบห้า นะคะ บอกว่าอะไรเอ่ย Making a dot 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 choice about your finances can lead to long-term stability and success. พี่ไอชาจะยังไม่แปลนะคะน้องให้เราตอบในใจก่อน แล้วค่อยไปดูเฉลยในช่วงท้าย Choice A respectful B rural C sensible D sophisticated ดังนั้นเราตอบอะไรเอ่ยนะคะ น้องตอบในใจได้เลยนะ แล้วไปดูเฉลยในช่วงท้ายนะคะ โอเค วันนี้นะคะ น้องเราจะเก็บศัพท์กันที่คำที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหทำไมเลย ใกล้จะ สี่ร้อย แล้วนะคะ เป้าหมายของเราคือขั้นต่ำ หกร้อย คำนะคะน้องจากภารกิจนี้ เพราะพี่เนี่ยใส่ตัวเลขไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่อยู่จนจบและจำได้หมดเนี่ยก็เท่ากับเรามีคลังศัพท์ at least อย่างน้อย หกร้อย คำแน่ๆ เนาะ เราไปดูกันเลย สามร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะน้องคำว่า respectful แปลว่าอะไรเอ่ย respectful respect ก็คือเคารพใช่ไหมคะน้องๆงั้น respectful ก็คือน่าเคารพนะคะ มีเราดูแล้วเราแบบเฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนที่น่าเกรงขาม น่าเคารพนะคะ หรือมีความสุภาพนะคะ เช่น She was respectful towards her colleagues. เธอมีความสุภาพนะคะ ต่อเพื่อนร่วมงานของเธอ ดังนั้นก็คือเป็นคนที่แบบว่ามีความน่ารักอะเนาะแบบเข้าใกล้กับใครใครก็อยากจะอยู่ด้วย เพราะว่าเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนนะคะน้องไม่แบบเกรี้ยวกราด <laughs> She was respectful เป็น adjective น้องๆเวลาหนูใช้บรรยายคนหนูต้องมี verb to be ด้วย เหมือนในบริบทนี้เนี่ยเราใช้ was เป็น verb to be นะคะ หนูอาจจะอาจจะใช้ is am are ได้อย่างเช่น ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นคนที่มีความสุภาพนะคะ น่าเคารพนะคะ หนูก็ใช้เป็น I am respectful หรือถ้าเราบอกว่าคนนั้นเขาดูเป็นคนสุภาพอ่อนโยนนะคะ น่าเคารพก็จะเป็น you are respectful นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปามห้าสอง คำว่า restructure คำว่า restructure ก็คือปรับโครงสร้างน้องๆค่ะ มันมาจากคำว่า structure ก็คือโครงสร้างค่ะ เช่น the, the company decided to restructure its departments บริษัทตัดสินใจว่าจะปรับโครงสร้างของแผนกต่างๆนะคะน้อง department คือแผนกต่างๆ ดังนั้นเขาจะ restructure หรือ reorganize หรือ rearrange นะคะ หนูอาจจะดูคำที่มีความหมายเหมือนของเขาไปด้วยก็ได้แบบนี้ ต่อไปนะคะน้องคำถัดไปคำว่า result คำนี้เป็นคำที่เจอบ่อยมาก แปลว่า outcome หรือ consequence นะคะน้องก็คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์ ตัวอย่างบอกว่า the result of the experiment was surprising ผลของการทดลองมันน่าประหลาดใจมาก มันเป็นแบบนี้หรอไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อไปน้องๆคำว่า review นะคะ review วันนี้แปลว่าตรวจสอบนะคะ หรือ review ก็ได้นะ รีวิวสินค้าอะไรอย่างงี้เนาะ ตัวอย่างบอกว่า she will review the report before the meeting เธอจะตรวจสอบดูรายงานก่อนการประชุมนะคะ ว่ามันถูกต้องหรือมาหรือเปล่า มีตัวเลขตรงไหนจุดไหนที่จะต้องพิจารณาอีกครั้งไหมนะคะ ต่อไป revise น้องๆค่ะ มี review ก็ต้องมี revise นะคะ ก็คือแก้ไขปรับปรุง revise แก้ไขน้องๆ edit น้องๆอาจจะจำคำนี้ไปด้วยนะคะ พ่วงไป edit ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า he need to revise his essay before submission. He needs to revise ก็คือเขาจะต้องแก้ไข essay ของเขาเรียงความนะ บทความเนี่ย แก้ให้เสร็จก่อนเลย ค่อยส่งนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อไปคำว่า role น้องๆค่ะ สามห้าหก role นี่ก็เจอบ่อยคำนี้ แปลว่าบทบาท ไม่ได้แปลว่าม้วนแบบซูชิโรลอย่างนี้ไม่ใช่นะคะน้องๆ ถ้าอันนั้นเนี่ยมันจะเป็น R O L L roll แบบซูชิโรลม้วนๆ แต่ถ้า role R O L E แปลว่าบทบาทหน้าที่ เช่น her role in the project was crucial บทบาทของเธอในโครงการนั้นน่ะ มีความสำคัญมากนะ ก็คือเธอเป็นตัวเมนสำคัญนะคะ สามห้าเจ็ด คำว่า rude นะคะ rude แปลว่าหยาบคาย ไม่สุภาพ impolite หรือ disrespectful นะคะน้องๆ เมื่อกี้เราเจอ respectful แปลว่าน่าเคารพใช่ปะ แต่ถ้า disrespectful ก็คือไม่น่าเคารพ ไม่น่าเลื่อมใส นะคะหยาบคายอะไรเงี้ย ตัวอย่างนะ His rude behavior was unacceptable. พฤติกรรมหยาบคายนะคะของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ คำว่ารับไม่ได้คือ unacceptable น้องๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคำว่า rural อันนี้เราเจอใน quick quiz นะคะ rural แปลว่าเกี่ยวกับชนบทนะคะ ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย countryside เช่น They moved to a rural area for a quieter life. พวกเขาเนี่ยย้ายไปชนบท เพราะว่าต้องการชีวิตที่ quieter ก็คือว่าชีวิตที่มันเงียบสงบกว่านี้นะคะน้องคำว่า quiet แปลว่าเงียบถึงไหมดังนั้น rural ก็คือพื้นที่ชนบทต่างจังหวัดไกลๆนะคะน้อง ต่อไป สามร้อยห้าสิบเก้า คำว่า salary salary คือเงินเดือนน้องๆ เงินเดือนทุกคนน่าจะรู้คำนี้ เพราะว่าทำไมเลย เราก็จะต้องแบบมีความรู้เรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมน้อง เวลาที่โดยเฉพาะเวลาสมัครงานเราจะต้องดูช่อง salary ก่อนเลย พอใช้ไหมนะ She received a salary increase last month. เธอได้รับการเพิ่มเงินเดือนเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะน้อง salary แบบนี้ สามร้อยหกสิบ คำว่า satisfy แปลว่าพอใจนะคะ เหมือนคำว่า content หรือคำว่า pleased คำว่า content ไม่ได้แปลว่าเนื้อหาหรือ content อย่างเดียว เป็น adjective ได้แปลว่าพอใจน้องๆ เช่น He was satisfied with the service provided. เขารู้สึกพอใจกับการให้บริการที่เขาได้รับแบบนี้ คำถัดไปนะคะน้องคำว่า saving saving ตัวนี้นะคะก็คือการออมหรือการประหยัดเงิน ออมเงินไว้นะคะ Saving money is important for future security. น้องๆเห็นด้วยไหมว่าการออมเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความมั่นคงในอนาคต future security ว่าเราเนี่ยเจ็บป่วยขึ้นมามีเงินสำรองหรือยังอะไรเงี้ยน้องๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะที่เราจะต้องมี financial literacy นะคะในส่วนนี้เนาะแต่อย่างเขาเขาก็เข้าใจนะคะน้องๆว่าแบบบางครั้งเงินเดือนมันไม่ได้เยอะเนาะแล้วแบบการที่เราจะเจียดไปเก็บเนาะมันก็ยากมากแต่พี่ก็จะสนับสนุนว่า ห้า บาท สิบ บาท ร้อย สองร้อย พัน สองพันนะคะน้องค่อยๆเก็บไปเนี่ยมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในสักวันหนึ่งนะคะ ดีกว่าไม่เก็บเลยเนาะสามหกสอง คือคำว่า schedule schedule คือตารางเวลาหรือกำหนดการ เช่น The meeting is scheduled for ten a m การประชุมเนี่ยกำหนดไว้แล้วว่าจะจัด สิบโมงเช้านะจ๊ะนะคะน้อง schedule ไว้แล้ว เวลาเราใช้เราใช้กับ passive voice แบบนี้นะคะ เป็น present เพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริง ว่าไม่ว่ายังไงก็จะจัดเวลานี้นะคะ ใช้แบบ passive voice ที่เป็น present ใช้ is am are แล้วก็ schedule แบบนี้นะคะ ที่เป็น ed นะคะน้องๆ passive voice ต่อไป สามหกสาม คำว่า secure คือปลอดภัยนะคะทำให้ปลอดภัย เช่นบอกว่า she felt secure knowing her family was safe at home เธอปลอดภัยนะคะ เราบอกว่าเธอรู้สึกปลอดภัย เมื่อเธอเนี่ยทำไมเลย รู้ว่าครอบครัวเนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรู้สึก secure นะคะ insecure ก็คือไม่รู้สึกปลอดภัยน้องๆตรงข้ามกัน สามหกสี่ คำว่า sensible เราเจอใน quick quiz ด้วย sensible ก็คือสมเหตุสมผลนะคะน้อง มีเหตุมีผลนะคะ sensible เหมือนคำว่า logical หรือ reasonable นะคะ มีความหมายเหมือนกัน ยกตัวอย่างบอกว่า it was a sensible decision to save money การตัดสินใจที่จะออมเงินเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล เป็นสิ่งที่พึงกระทำนะคะ sensible reasonable logical คำพวกนี้อยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ ต่อไป sensitive น้องๆค่ะคำนี้หนูน่าจะเคยได้ยินแล้ว sensitive เฮ้ย คนนี้เขา sensitive มากเลยนะคะ อ่อนไหวกับเรื่องบางเรื่องนะคะน้อง เช่น she is very sensitive to criticism เธออ่อนไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ใครมาวิจารณ์อะไรนิดหน่อย เธอก็จะร้องไห้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้อง หรือรู้สึกดาว sensitive ต่อไปคำว่า serious ก็คือจริงจัง หนูน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้ว เช่น this is a serious matter that needs attention เฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องจริงจังนะ ที่ต้องให้ความสนใจ แบบนี้ ต่อไป สามหกเจ็ด น้องๆคำว่า service คำนี้ก็เจอบ่อยบริการนะคะน้องตัวอย่างเช่น the restaurant provides excellent service ร้านอาหารนี้ให้บริการยอดเยี่ยมมากนะคะ เป็นต้น ต่อไป สามหกแปด significant significant คือสำคัญนะคะน้องสำคัญเห็นได้ชัดเลยว่ามีนัยสำคัญ เช่น the discovery was significant for the field of science การค้นพบนี้มีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์ significant ใครที่อยู่ติวกันในกลุ่มท้องถิ่นหนูจะเจอคำนี้ใน reading passage นะคะ ต่อไป สามหกเก้า คำว่า similar คล้ายคลึง เช่น these two designs are very similar การออกแบบสองอันนี้มีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ similar เป็นคำที่ควรรู้นะคะน้องตรงข้ามกับ different ที่แปลว่าแตกต่าง สามเจ็ดศูนย์ คำว่า situation situation นะคะ มีความหมายเหมือน condition หรือ circumstance circumstance The situation is under control now สถานการณ์ตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมแล้วนะคะน้อง under control แปลว่าควบคุมได้แล้วนั่นเองนะคะ ห้าคำสุดท้ายน้องๆ สามเจ็ดหนึ่ง skillful skillful ในที่นี้ก็คือชำนาญมีทักษะนะคะ เก่ง She is a skillful pianist. เธอเป็นนักเล่นเปียโนที่เก่งมาก ชำนาญเลย skillful pianist นะคะน้องดังนั้น ถ้าเราบอกว่าใครเนี่ยที่เขามีทักษะในด้านไหนเนี่ยเราก็จะบอกว่า she is skillful นะคะ เราจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะเก่งนะคนเนี้ยเป็นต้น ต่อไปคำว่า social ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมต่างๆ เช่น she enjoys social activities with friends เธอชอบกิจกรรมทางสังคมกับเพื่อนๆมากนะคะ หนูจะเห็นว่าเราใช้ social เป็น adjective ขยาย activities ที่เป็นคำนาม ต่อไป สามเจ็ดสาม solution วิธีการแก้ปัญหานะคะน้อง solution We need to find a solution to this issue. เราต้องหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วนะนะคะ solution คือวิธีการแก้ปัญหา เหมือนคำว่า answer หรือ resolution นะคะน้องว่าวิธีการแก้ปัญหาทำยังไง สามเจ็ดสี่ คำว่า solve นะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลย จะเป็นการแก้ไขแก้ปัญหาเหมือนกัน solve นะคะ เช่น He managed to solve the complex puzzle. เขาเนี่ยสามารถแก้ปริศนาที่ซับซ้อนได้ คำว่า complex คือซับซ้อน puzzle ก็คือปริศนานะคะน้อง solve ก็คือแก้ไขแก้ปัญหาได้ นั่นเอง เหมือนกับคำว่า figure out ตัวนี้นะคะที่พี่พยายามใส่ไฮไลท์ให้นะคะ ก็เป็นคำที่หนูควรรู้ และคำสุดท้ายวันนี้คือคำว่า sophisticated sophisticated คือมันซับซ้อน มันมีหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาดูมีความรู้มีภูมิน้องๆ มันเป็น adjective นะคะ sophisticated มีการศึกษา มีความรู้ดูดีในเชิงนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นโครงสร้างหรือภาพอะไรสักอย่างที่มันดูแบบซับซ้อนประณีตมากนะคะ ก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกัน เช่น The technology used in the new phone is very sophisticated. เทคโนโลยีที่ใช้ในโทรศัพท์ใหม่รุ่นใหม่นะคะน้องมันมีความซับซ้อนมีอะไรที่เยอะกว่าโทรศัพท์ใน สมัยก่อนนะคะ ในสมัยนู่นนะคะ ที่แบบช่วงที่มีโทรศัพท์แรกๆ มันก็ไม่ได้มีฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานมากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้งานที่หลากหลายนะคะ น้องแล้วก็ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะไปหมดเนาะ ดังนั้นมัน sophisticated ในแง่ของอุปกรณ์ก็จะให้ความหมายว่าซับซ้อน แต่ถ้าเป็นแง่ของคนที่ sophisticated ก็จะเป็นคนที่ดูมีภูมิความรู้นั่นเอง เราไปดู quick quiz กันเลยนะคะ ว่าน้องๆตอบอะไรกันในข้อนี้เนาะไปดูเฉลยสิ วันนี้บอกว่า making a dot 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 choice about your finances can lead to long-term stability and success การที่เราเนี่ยทำหรือตัดสินใจทางเลือกอะไรบางอย่างนะคะน้องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน finances แปลว่าการเงิน เขาบอกว่ามันสามารถนำไปสู่ความมั่นคงระยะยาว stability คือความมั่นคง ส่วน success ก็คือความสำเร็จ long term แปลว่าระยะยาวได้ ดังนั้นเราต้องตัดสินใจแบบไหน ตัดสินใจแบบมีเหตุมีผลนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบ making a sensible choice นะคะ ก็คือตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เรื่องเงินเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จในระยะยาวได้ให้เรานะคะ ข้ออื่นๆ respectful คือน่าเคารพนะคะ น่าเลื่อมใสเนาะ respectful หรือสุภาพ rural คือชนบท sophisticated คือดูมีภูมิความรู้หรือมีความซับซ้อนนะคะ ลองใช้ sophisticated วันนี้ก็ครบแล้วนะคะน้องๆในการติวคำที่ สามห้าหนึ่ง นะคะ ไปจนถึง สามเจ็ดห้า นะคะ อีกนิดเดียวจะครบ สี่ร้อย แล้วนะคะน้องขอบคุณที่ติวด้วยกันมาทุกวันนะคะ ทุกคนขยันมากเลย แล้วพี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในการเตรียมสอบไปจนถึงในการฝึกภาษาอังกฤษ แล้วเราเจอกันในวันถัดไปนะคะน้อง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณจริงๆ สวัสดีค่ะ